สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เอกกี้ ซียู เนาะว่าจะเอามะพร้าวไปให้เพื่อน แบบเป็นลูกๆ ดูแล้วจะเยอะไป เยอะไปแล้วก็ยังไงเพื่อนก็คงต้องปอกกิน นะครับผมปอกให้ไปเลยดีกว่า FC เอาทีเดียวไปเลยง่ายๆนะปอกเป็นลูกๆไปเลย เขาจะได้แบบว่าไปถึง บางคนก็อาจจะอยากแช่เย็นเนาะ ปอกมะพร้าวไว้ ให้ทีมงานแล้วก็เอาไปให้ทีมงานกิน รู้สึกว่าช่วงนี้จะ เหนื่อยกัน นะออกไปล่าเห็ดกัน ล่าเห็ดล่าปลากัน ช่วงนี้ อันนี้ก็เป็นมะพร้าวเนาะจากบ้านเอกกี้ ซียู เองเนี่ย FC เป็นมะพร้าวน้ำหอม เป็นลูกๆอย่างนี้มันจะได้ง่ายๆหน่อย อยู่บ้าน
คนน้อยๆไปไหน
อยู่ในบ้าน นี่พาให้ทีมงานก่อน
โอ้อยู่นู่น
สวัสดี FC ด้วยคอยถ่ายคลิปอยู่
สวัสดีค่ะ
นี่
โอ้ทำเรียบร้อยเลย
ให้เขาแบบว่าบางคนเขาอยากแช่เย็นใช่ไหม เอาแบบว่ามันเอาเข้าไปง่ายด้วยไง เอาแบบนี้คือใส่ถุงไปเลย
เออ โอเค
<laughs> นี่ง่ายๆนะ กินน้ำมะพร้าวทุกวันนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แช่เย็นน่าจะสดชื่นไหมเธอว่าไหม ผ่าแช่เย็นไว้เนาะแช่ตู้เย็นแบบเป็นลูกๆนะ ผ่าแบบเป็นหน่วยๆเป็นลูกๆไป แช่เย็น
เออ เอาเป็นหน่วยๆแช่เย็นไว้เนาะ เอามาไฟด้วยไหมเดี๋ยวไปสอยให้
เอาเลย เดี๋ยวล่วงหมดมาไฟก็ได้ ก้าวชอบกินมาไฟอ่ะมาทีไรแวะตลอด มาทำไมกันตุ้ม นู่น บังกล้อง อยากออกกล้องเหรอ
ขายตุ้ม
เขาอยากออกกล้อง ไปก็
ขายตุ้มเป็นอาบังแล้วเหรอลูก
อาบังตุ้ม
<laughs> ดูสิ ไม่สวยเขาสักทีเขาหล่นให้เลย
ไหน เห็นไหมร่วงนะอร่อยเลยมาไฟ เนี่ย FC มาไฟ
โอ้โหเสียงกึบเจ้ะ
ขอโทษครับไม่สุภาพ ซีซาดเลยโอ้หวานเนาะ
หวานสิ
มันอิ่มน้ำเนาะ ช่วงนั้นมันเปรี้ยวเนาะ
มันยังไม่ทันสุกแล้วค่ะไปเอา
ใช่ไหม อันนี้มันหวานนะ
หวานแล้ว
ได้สักถุงนึงก็ยังดีนะสอยไปให้ทีมงานหน่อย เราก็มีเท่านี้แหละ FC ที่จะพอแบ่งกันได้เนาะ
<laughs>
เราก็ไม่มีอะไรมาก ก็ว่ากันไป
เดี๋ยวเขามาช่วยนะไปตากผ้าก่อน
ก็พางเผาถ่าเดี๋ยวเจ้าจะไปเก็บบักไฟ เจ้าสต็อปคลิปให้คอยก่อนก็ได้เผื่อยาว เดี๋ยวไปเก็บมาไฟด้วยไง
<laughs> โอเค
นี่ครับ FC สำเร็จแล้วนะฮะผ่าไว้เรียบร้อยนะครับตอนแรกว่า <coughs> จะเอาไปเป็นลูกเนาะผ่าแบบนี้ง่ายกว่านะครับแล้วก็ หลังจากผ่าแล้ว ก็ต้องไปเอาผลไม้อีกหนึ่งอย่างนะ FC เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเอาอะไรนะครับ นี่ครับ FC อีกสิ่งหนึ่งก็คือมะไฟนั่นเองนะฮะ เอาไปให้ทีมงานของพวกเรานะครับเก็บไป นะเมื่อกี้ปุ้ยเขาเก็บได้ ประมาณนี้แล้วครับ FC ตอนนี้เดินไปหยิบถุงอยู่ ใส่ถุงไว้ โน่นนะฮะ เดินไปเอาถุงมาใส่ <laughs> วิ่ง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 ล้มอย่าลุก
ฮะ
แล้วเดี๋ยวเราก็เก็บ มาไฟไปดีกว่า FC เนาะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรสวัสดีไปแล้วสบายดี
ฮะ สบายดีไปเด้อ
นี่ไงอันนี้นี่ อุ๊บล่วง ฟับ เอาทยอยเก็บก่อนดีกว่าปิดคลิปไปก่อนดีกว่าค่อยฝาก ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ FC เนาะไว้เจอกันคลิปหน้าครับโอ้มีในกระเป๋าเสื้ออีกเหรอ <laughs> โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ